คาถาธรรมบทเรื่องที่ 13 นางสุมาเทวี เรียกบิดาว่าน้องชาย 18 อิทะนันทติ เปจนันทติ กตปุญโญอุพยัตตถะนันทติ ปุญญังเมกตนังกตนะกตังกตัน ตินันทิตติตินันทติ พิโย นันทติสุขติงคโต ผู้กระทำบุญไว้แล้วย่อมเพลิดเพลินใจในโลกนี้ ละไปแล้วก็ย่อมเพลิดเพลินใจในโลกหน้าเรียกว่า จะอยู่หรือตายก็ย่อมเพลิดเพลินเขาย่อมเจริญใจว่า เรากระทำบุญไว้แล้วเมื่อไปสู่สุคติก็มีแต่ความเพลิดเพลินใจยิ่งขึ้น ขุด ขอไข่สระอุขุ จุดธรรมะธรรมทะ ข้อ11มจลข้อ 25/18/18 ที่มาของคาถาธรรมบทเรื่องที่ 13 นางสุมนาเทวี นางสุมนาเทวีบุตรสาวคนเล็กของธนอนาถบิณฑกะเศรษฐี ก่อนตายเรียกพ่อว่าน้องชาย ในกรุงสาวัตถี ในแต่ละวันมีภิกษุ 2,000 รูป มาฉันในเรือนของอนาถบิณฑกะเศรษฐี แม้ที่เรือนของนางวิสาขามหาอุบาสิกาก็มีภิกษุ 2,000 รูปเข้ามาฉันทุกวัน แต่ท่านเศรษฐีและมหาเศรษฐอุบาสิกาไม่ได้อยู่ถวายทานในเรือนของตน เพราะต้องออกไปร่วมงานที่มีผู้เชิญมาเกือบทุกวัน ครั้งนั้นเกิดธรรมเนียมว่าบุคคลใดจะถวายทานแก่ภิกษุสงฆ์ จะต้องเรียนเชิญทั้งสองท่านให้มาร่วมงาน เพราะทั้งสองเป็นผู้รู้ความชอบใจและกิจที่ควรทำแก่ภิกษุสงฆ์ นางวิสาขาจึงตั้งหลานสาวให้คอยเลี้ยงดูภิกษุที่เข้ามาในเรือนของตน ส่วนท่านเศรษฐีก็ตั้งลูกสาวคนโตชื่อนางมหาสุภัตตาผู้เป็นพระโสดาบันให้ทำหน้าที่แทนตน เมื่อนางแต่งงานในสกุลสามีก็ตั้งลูกสาวคนกลางชื่อนางจุลสุภัทธาผู้เป็นโสดาบันให้ทำหน้าที่ เมื่อนางแต่งงานไปสุกุลสามีก็ให้ลูกสาวคนเล็กชื่อ นางสุมมเทวี ซึ่งยังเป็นกุมาริกาเด็กสาวทำหน้าที่ ต่อมานางฟังธรรมแล้วบรรลุเป็นพระสกทาคามี ต่อมานางเกิดเจ็บป่วยจนรับประทานอาหารไม่ได้เจ็บป่วยจนปัจจุบันเป็นทันด่วนจึงให้สาวใช้ไปตาม ท่านเศรษฐีผู้เป็นบิดากลับมาบ้านโดยเร็วบิดามาแล้วถามว่า ลูกสุมนาถ้าเจ้าเป็นอะไรหรือ ตอบว่าอะไรเล่าน้องชายกติกะ พาติ น้องชายผู้น้อยที่สุดน้องชายบิดากล่าวว่า เจ้าเพ้อวิปปลาสสีไปแล้วหรือลูกนางสุมนากล่าวว่าเราไม่ได้เพ้อหรอกน้องชายเจ้ากลัวหรือ เราไม่กลัวหรอกน้องชายจบแล้วนางก็สิ้นใจ เศรษฐีผู้เป็นอุบาสกโสดาบัน จึงไม่อาจข่มความโศกเศร้าได้จัดการสรีระของลูกสาวแล้วเผาสรีระเดินร้องไห้ไปเข้าเฝ้าพระเจ้าในพระเชตวันวิหารตรัสถามว่าเหตุใดท่านจึงมีความทุกข์มีใบหน้าชุ่มด้วยเลือดน้ำตาทูลว่าลูกสาวของข้าพระองค์ตายแล้วพระเจ้าข้าตรัสว่าท่านก็รู้ดีว่าสรรพสัตว์ต่างก็ต้องตายเหตุใด ท่านจึงโศกเศร้าทูลว่า ข้าพระองค์เสียใจมากเพราะอุสุมนา เพราะลูกสุมนาเป็นคนที่ถึงพร้อมด้วยหิริโอตตัปปะ นางน่าจะคุมสติได้ก็คุมไม่ได้เอาแต่บ่นเพ้อก่อนตายตรัสถามว่านางพูดว่าอะไรบ้างเศรษฐีก็ได้ตรัสทูลสนทนาให้นางทราบพระองค์ทราบ พระพุทธศาสดาตรัสว่าท่านมหาเศรษฐี ลูกสาวของท่านไม่ได้เพ้อใช้สติไม่รู้ตัวหรอก ที่นางพูดอย่างนั้นเพราะนางแก่กว่าท่านโดยมรรคผลติคัตยานัตถิลิกา ท่านเป็นพระโสดาบันส่วนนางเป็นพระสกทาคามีนางจึงกล่าวอย่างนั้น เศรษฐีทูลถามว่า บัดนี้นางเกิดที่ไหนแล้วหรือพระเจ้าข้าตรัสว่านางเกิดในภพดุสิต เศรษฐีพูดว่าธิดาของข้าพระองค์ใช้ชีวิตเพลิดเพลินอยู่ท่ามกลางญาติในโลกนี้ จากโลกนี้ไปแล้ว ก็ได้ไปเกิดในสถานที่เพลิดเพลินอีกเชียวพระศาสดาตรัสว่าเป็นอย่างนั้นเป็นธรรมดาของผู้ไม่ประมาท ย่อมเพลิดเพลินในโลกนี้และโลกหน้าเทียว อธิบายพุทธภาษิตว่าสิ่งที่ทำให้เกิดความเพลิดเพลินในโลกนี้คือกรรม การกระทำได้แก่เพลิดเพลินว่าเราได้ทำกุศลแล้ว บาปเราไม่ได้ทำย่อมเกิดในความ สมนัสสุเพลิดเพลินในโลกหน้าเพราะเสวยวิบากผลของบุญผลของกุศลกรรมให้ผลย่อมเพลิดเพลินยิ่งนักเพราะเสวยทิพย์สมบัติในดุสิตตลอด57โกฏิปีบ้าง6 ล้านปีบ้าง ดูทะจุดอะจุด1/152-155 คติความรู้สาวกสงฆ์ วงเล็บหมู่สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระสุปฏิปันโนปฏิบัติดี และเป็นอุชุปฏิปันโนปฏิบัติตรงเป็นต้น เป็นอาหุเนโยควรแก่สักการะเป็นปหุเนโยควรแก่ต้นของต้อนรับเป็นต้น ได้แก่พระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์ดังนั้นจึงรวม ถึงอนาถบิณฑกเศรษฐีและนางสุมนาเทวี ด้วยเพราะสาวกสงฆ์รวมทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิตที่เป็นอภาริยะ จบเรื่อง นางสุมาวดี ผู้ใดฟังเรื่องนี้ขอให้สอบผ่านทั้งบาลีไวยากรณ์และ แปลมคธเป็นไทย ในปี 2568 ด้วยเถิดสาธุ